มาดูต่อไปนะคะตลาดหลักทรัพย์ก็ได้ปรับเกณฑ์นะคะหุ้นใหม่นะคะพาที่50 สตางค์ค่ะโดยนางเกศลามัญชุศรีนะคะกรรมการผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะหรือตลท.เปิดเผยว่าตลาดหลักทรัพย์นะคะได้ปรับปรุงคุณสมบัติของบริษัทที่จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะคะทั้งในเซ็ตนะคะและตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะให้เป็นตลาดหลักทรัพย์ที่มีคุณภาพและมีสภาพคล่องที่มากขึ้นนะคะสอดรับกับสถานการณ์ในปัจจุบันที่ธุรกิจเข้าจดทะเบียนมีขนาดใหญ่ขึ้นโดยเกณฑ์ที่ปรับนะคะเช่นกำหนดให้บริษัทนะคะที่เข้าจดทะเบียนจะต้องมีส่วนผู้ถือหุ้นเป็นบวกก่อนการนำเสนอนะคะต่อประชาชนหรือ IPO โดยบริษัทที่จะจดทะเบียนในตลาด MAI นะคะจะต้องมีทุนชำระแล้วและสัดส่วนของผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่า50ล้านบาทและมีกำไรสุทธินะคะ ล่าสุดไม่น้อยกว่า10ล้านบาทนอกจากนี้นะคะกำหนดให้บริษัทนะคะมีการกระจายถือหุ้นของรายย่อยหรือฟรีโฟลตนะคะไม่น้อยกว่า 25% เช่นเดียวกับบริษัทที่เข้าในเซ็ตนะคะโดยมีผลบังคับใช้1มกราคมปีหน้านะคะอีกทั้งนะคะยังมีการกำหนดนะคะมีมูลค่าที่ตราไว้หรือพาขั้นต่ำไม่น้อยกว่าหุ้นละ50สตางค์เพื่อให้ง่ายนะคะต่อการเข้าใจของผู้ลงทุนโดยมีผลบังคับใช้1ตุลาคมนี้ค่ะ เรามาดูทางด้านของการบินไทยกันบ้างนะคะตอนนี้นะคะก็เจาะโปรโมชั่นนะคะตลาดญี่ปุ่นเพื่อดันยอดขายออนไลน์กระฉูดถึง 30% ค่ะโดยนายธีรพลนะคะโชติชนาภิบาลรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายการบินพาณิชย์นะคะบริษัทการบินไทยมหาชนจำกัดเปิดเผยว่าตลาดเอเชียนะคะยังเป็นเส้นทางยอดนิยมนะคะโดยเฉพาะเส้นทางญี่ปุ่นนะคะไต้หวันและเกาหลีมีอัตราการบรรทุกของผู้โดยสารหรือ Cabin Factor นะคะเฉลี่ยอยู่ที่ 75% นะคะ โดยแหล่งข่าวนะคะจากบริษัทการบินไทยกล่าวว่าการบินไทยนะคะได้วางกลยุทธ์จัดทำโปรโมชั่นตลอดทั้งปีโดยเน้นนะคะไปที่ช่องทางออนไลน์คาดว่าจะเพิ่มสัดส่วนนะคะได้เป็น 30% ค่ะของรายได้ทั้งหมดจากปัจจุบันนะคะของเขาอยู่ที่ 25% ซึ่งตลาดหลักคือญี่ปุ่นนะคะยุโรปและกลุ่มประเทศในอาเซียน นอกจากนี้นะคะยังรักษาสมดุลของการขายผ่านเอเย่นต์ให้อยู่ที่ 60% และขายตรงผ่านเครือข่ายองค์กรนะคะอีก 10% โดยสัดส่วนรายได้นะคะจากการขายดังกล่าวเนี่ยจะทำให้การบินนะคะของการบินไทยเนี่ยสามารถกระจายความเสี่ยงได้เป็นอย่างดีค่ะโดยสัดส่วนรายได้ของการบินไทยในปัจจุบันนะคะตลาดหลักยังเป็นผู้โดยสารคนไทยรองลงมาคือญี่ปุ่นนะคะอินเดียและออสเตรเลียจีนแต่ขณะนี้นะคะเขาเริ่มเห็นสัญญาณความสำคัญของตลาดเอเชียเป็นหลักมีการเดินทางเชื่อมโยงในเส้นทางใกล้เคียงเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้การบินไทยนะเขาได้วางกลยุทธ์ที่จะออกโปรโมชั่นในเส้นทางเหล่านี้อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นทางญี่ปุ่นนะคะแม้ว่าจะมีปัจจัยลบจากภาวะเงินเยนที่แข็งค่าแต่ก็กลับพบว่าปริมาณการเดินทางของคนไทยยังคงสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็รูทเส้นทางญี่ปุ่นนะคะเป็นที่นิยมมากช่วงนี้ไปทั้งญี่ปุ่นใต้เกาหลีนะคะ เลือกกันว่าคุณจะเดินทางของสายการบินอะไรนะคะ มาดูทางด้านของกลต.ค่ะเขาก็นับ1 Filing FN นะคะออก IPO 250 ล้านหุ้นค่ะ โดยนายสมศักดิ์สิริชัยนฤมิตนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Asset Pro Management นะคะจำกัดหรือ APM ในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินของบริษัท FM นะคะเปิดเผยต่อสำนักงานคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นะคะได้นับ1 Filing FN นะคะเป็นที่เรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ 23 กันยายนที่ผ่านมาโดย FN นะคะมีทุนจดทะเบียน 500 ล้านบาท แบ่งเป็นหุ้นสามัญนะคะ 1,000 ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 50 สตางค์เรียกชำระแล้วนะคะ 375 ล้านบาท โดยจะเสนอขายหุ้นสามัญเพิ่มทุนแก่ประชาชนทั่วไปนะคะครั้งแรกหรือ IPO จำนวน 250 ล้านหุ้น มูลค่าที่ตราไว้หุ้นละ 50 สตางค์หรือคิดเป็น 25% นะคะของจำนวนหุ้นทั้งหมด ทางด้านของนายปรีชาส่งวัฒนาประธานกรรมการบริหาร FN นะคะก็ได้กล่าวว่าบริษัทนะคะดำเนินธุรกิจศูนย์จัดจำหน่ายสินค้าประเภท Outlet นะคะภายใต้ชื่อ FN Factory นะคะ Outlet ซึ่งจำหน่ายผลิตภัณฑ์อุปโภคบริโภคนะคะประเภทเสื้อผ้า เครื่องนอน เครื่องหนังเฟอร์นิเจอร์นะคะและของใช้ภายในบ้าน ภายใต้สินค้าของบริษัทและตราสินค้าอื่นๆนะคะที่เป็น international brand นะคะซึ่งถ้าใครไปแถวเพชรบุรีนะคะคุณก็จะเห็นของเขาอยู่ริมถนนทั้งสองข้างเลยนะคะ มาดูทางด้านกรมสรรพากรบ้างนะคะเขาก็แจ้งผู้รับเงินกองทุนหมู่บ้านนะคะ ไม่ต้องเสียภาษีนะคะซึ่งอาจจะเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนนะคะโดยนายประสงค์พูนธเนศนะคะอธิบดีกรมสรรพากรเปิดเผยว่ากรณีที่กรมสรรพากรนะคะได้มีหนังสือลงพื้นที่นะคะ ให้ผู้ที่รับเงินกองทุนหมู่บ้านนะคะเสียภาษีณที่จ่ายทำให้ทางเครือข่ายคนรักกองทุนหมู่บ้านนะคะและชุมชนเมืองยื่นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีในฐานะประธานกรรมการกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองแห่งชาตินะคะให้ยกเว้นภาระภาษีกองทุนหมู่บ้านตามมาตรา 5 วรรค 2 นั้นเรื่องดังกล่าวนะคะเกิดจากการตีความผิดทั้งสิ้นนะคะเนื่องจากกรมนะคะต้องการให้ผู้แทนที่ได้รับเงินกองทุนนั้นหักภาษีณปลายทางณที่จ่ายนะคะย้ำนะคะหักภาษีปลายทางณที่จ่ายเช่นเมื่อกองทุนหมู่บ้านเนี่ยนำงบไปซื้อวัสดุก่อสร้างนะคะเพื่อพัฒนาหมู่บ้านผู้ที่ได้รับเงินกองทุนจะต้องหักภาษีณที่จ่ายให้กับร้านวัสดุก่อสร้างไม่ใช่หักภาษีนะคะที่งบประมาณก่อนเงินจ่ายงบแต่อย่างใดนะคะซึ่งกองทุนหมู่บ้านนะคะมีสถานะเป็นนิติบุคคลมีภาระต้องเสียภาษีอยู่แล้วค่ะก็ ตรงนี้ก็เข้าใจตรงกันนะคะ ทางด้านสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะตอนนี้ก็ได้รุกธุรกิจใหม่นะคะเป็นนิคมอุตสาหกรรมนะคะ ทางอาหารเป็นครั้งแรกโดยสิงห์คอร์ปอเรชั่นนะคะทุ่ม ถึง 4,800 ล้านบาทสร้างนิคมอุตสาหกรรมแห่งแรกนะคะของไทยและอาเซียนคาดว่าจะก่อสร้างนะคะแล้วเสร็จในปี 2564 หวังเป็น One Stop Service เพิ่มมูลค่าสินค้า SME และกลุ่ม Functional นะคะ บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัดค่ะร่วมกับสถาบันอาหารและกระทรวงอุตสาหกรรมหรือ SME Bank และสำนักส่งเสริมวิสาหกิจนะคะขนาดกลางและขนาดย่อมหรือสสว ลงนามความบันทึกร่วมมือพัฒนาโครงการ World Food Valley Thailand นะคะโดยบริษัทบุญรอดเนี่ยจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมอาหาร บนที่ดินของบุญรอดนะคะรวม 2,000 ไร่นะคะที่อำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองนะคะให้เป็นเมืองนวัตกรรมอาหารครบวงจรแห่งแรกของประเทศไทยและภูมิภาคอาเซียนนะคะภายใต้พื้นที่นะคะของเขานะคะแบ่งเป็น3โซนนะคะมีทั้งส่วนของโรงงานนะคะบริการจากภาครัฐโดยจะพัฒนานะคะให้เป็นบริการจุดเดียวเบ็ดเสร็จหรือ one stop service โดยพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยอยู่ห่างจากแม่น้ำเจ้าพระยาเพียง1กิโลเมตรและจะเป็นอำเภอเดียวนะคะที่ผ่านมาในปี 54 ที่ไม่ถูกน้ำท่วมจึงมั่นใจว่าเนี่ยจะมีผู้ประกอบการกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะเข้ามาจับจองพื้นที่โดยเฉพาะนะคะธุรกิจกลุ่มอาหาร functional อาหารพร้อมรับประทานนะคะสำหรับผู้สูงอายุคาดว่าโรงงานนี้เนี่ยจะสร้างแล้วเสร็จนะคะภายใน 3-5 ปีค่ะ ทางด้านค่าประกันนะค่าบริการการรักษาพยาบาลนะคะเขาก็คาดว่าจะสรุปได้นะคะในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ โดยนายมนัสแจ่มเวหานะคะอธิบดีกรมบัญชีกลางเนี่ยเขาก็คาดว่าในสิ้นเดือนตุลาคมนี้นะคะจะได้ข้อสรุปการศึกษาแนวทางให้บริษัทประกันเนี่ยเข้ามาบริหารจัดการค่ารักษาพยาบาลของข้าราชการนะคะวงเงิน 60,000 ล้านบาทนะคะเบื้องต้นเนี่ยรูปแบบการให้สิทธิ์ยังคงใช้สิทธิ์รักษาแบบเดิมยืนยันนะคะผู้มีสิทธิข้าราชการและบุคคลในครอบครัวนะคะกว่า 6 ล้านรายจะไม่ได้รับผลกระทบอย่างแน่นอนนะคะเพราะเปลี่ยนแปลงเฉพาะบริษัทประกันให้เข้ามาผู้บริหารจัดการวงเงินเท่านั้นและหากได้ข้อสรุปนะคะจะบังคับใช้ในปีหน้านะคะหรือปี 2560 ทั้งนี้นะคะผลการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลนะคะจนถึงเดือนสิงหาคมปี 2559 เนี้ยเบิกจ่ายนะคะแล้วกว่า 64,000 ล้านบาทและคาดว่าสิ้นปีนะคะจะเบิกจ่ายได้ประมาณ 68,000 ล้านบาทค่ะ มาดูทางด้านของโรงงานนะคะอย่าง TFD นะคะก็ระบุเลื่อนตั้งกองหรีด 2,000 ล้านนะคะเป็นต้นปีหน้านะคะ โดยนายอนุกูลนะคะอุบลนุชกรรมการบริษัทไทยพัฒนาโรงงานอุตสาหกรรมนะคะ หรือ TFD เปิดเผยว่าขณะนี้นะคะอยู่ในกระบวนการนำคลังสินค้าให้เช่า กับโรงงานนะคะเพื่อจัดตั้งกองทรัสต์เพื่อลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือกองรีดมูลค่า 2,000 ล้านบาทนะคะซึ่งคาดว่าจะเลื่อนได้ไปในต้นปีหน้าจากเดิมที่คาดว่าจะจัดตั้งได้นะคะภายในไตรมาส 4 ของปีนี้และคาดว่าปีนี้นะคะจะได้รายได้จากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ประมาณนะคะ 2,300 ถึง 2,500 ล้านบาทซึ่งมาจากยอดขายของคอนโดมิเนียมค่ะ ข่าวสุดท้ายนะคะเรามาดูทางด้านของซิลิกนะคะซิลิคคอปนะคะก็หวังนำเงินนะคะต่อธุรกิจนะคะเข้าตลาดหลักทรัพย์ MAI ค่ะ โดยนายเอกสุวัฒนพิมพ์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทซีลิคคอร์ปจำกัดมหาชนนะคะหรือซีลิคนะคะเปิดเผยว่าบริษัทนะคะเตรียมเข้าระดมทุนในตลาดหลักทรัพย์ MAI นะคะช่วงไตรมาส 4 ของปีนี้ เพื่อนำเงินนะคะไปต่อยอดทางธุรกิจและพัฒนาวิจัยนะคะทั้งนี้การระดมทุนเนี่ยจะมีการเสนอขายหุ้นสามัญจำนวน 80 ล้านบาทนะคะพาหุ้นละ 50 สตางค์ซึ่งอย่างไรก็ตามภาพรวมการแข่งขันของอุตสาหกรรมกาวนะคะค่อนข้างคึกคักจากผู้เล่นรายใหญ่จากต่างประเทศนะคะเข้ามาทำตลาดในไทย โดยจุดเด่นของบริษัทซีลิคคอร์ปนะคะก็คือการมีทีมวิจัยพัฒนาที่แข็งแกร่งนะคะและปัจจุบันมีบริษัทที่มีส่วนแบ่งการตลาดติด1ใน 3 ของประเทศไทย และทางด้านนายเสกสรรธโนปัจจัยประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Asset Pro Management จำกัดในฐานะที่ปรึกษาทางการเงินนะคะกล่าวว่าบริษัทเตรียมจะนำบริษัทนะคะเข้าใน ตลาดหลักทรัพย์นะคะ2บริษัท ซึ่งเขามองว่าภาวะนะคะหุ้น IPO ยังมีทิศทางที่ดีนะและมีปัจจัยพื้นฐานที่ดี ด้านใช้กลยุทธ์ด้านราคานะคะเป็นตัวตั้งสำคัญในการ จัดตั้งนะคะ และเดี๋ยวติดตามช่วงต่อไปนะคะของพี่ม่อนนะคะกับถามหุ้นกับพี่อ๋องนะคะ อีกสักครู่ติดตามชมค่ะ